สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางด้วยจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าด้วยเนาะจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันทุกคนทุกท่านที่รับชมแนวทางและให้กำลังใจกับแอดจอยด้วยเนาะจ้ามาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาวันที่8เดือน9วันศุกร์มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้า โอ้โหสำหรับแนวทางลาวพัฒนาช่วงนี้หูซึกว่าสูตรเดินบ่ค่อยดีนอกจากจับทางยากเหลือเกินอันนี้ก็ต้อง ขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆนอกจากสำหรับงวดที่แล้วก็พลาดไปอีกเนาะวันที่6ผลออก37 17 17โอ้โห17บน17ล่างกันเลยทีเดียวเนาะจ้ามื้อนี้ตามกันต่อรุ่นกันต่อแนวทางสีมาให้ตามสูตรหรือบ่ต้องรอรุ่นไปด้วยกันเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบค่อยตามถ้า บ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าแนวทาง ลาวพัฒนาช่วงนี้อาจสิจับทางยากนิดหนึ่งเนาะจ้ากะรับชมไว้เป็นแนวทางไปก่อนละกันเนาะจ้ามื้อนี้ลุ้นกันต่อจ้า เข้ามาแล้วฝากพี่น้อง FC กดไลค์กดแชร์ให้แอดจอยด้วยเนาะจ้าถ้าเป็นไปได้ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้เนาะจ้าแนวทางดีๆมีให้พี่น้อง FC ได้ทุกวันจ้าบ่ว่าสิเป็น ฮานอยนิเคอีหุ้นห้างเซ็งลาวพัฒนาแนวทางรัฐบาลไทยจ้า สำหรับลาวพัฒนามื้อนี้แอดจอยให้ชุดเด่นอยู่ที่0กับ6จับคู่01 02 03 04 05 67 68 69 60 61กันจ้า90 91 92สำหรับแนวทางหุ้นนี่เคอีมื้อนี้ รู้สึกว่า สำหรับหุ้นนิเคอีมื้อนี้นี่คือรอบเช้านี้มาเบิ้ลมาต่อเนาะจ้ะแนวทางลาวพัฒนาสิมาเบิ้ลให้บ่เนาะเนี่ย มาเบิ้ลมาหามเนาะจ้ะสำหรับแนวทางหุ้นห้างเซ็งเนาะจ้ะ ถ้าเกิดว่าหุ้นถ้าเกิดว่า ฮานอยออกเบิ้ลเบิ้ลอีกแนวทางลาวพัฒนามักเบิ้ล สำหรับ3ตัวจ้ะ905 6 568 604 960 ตัวเด่นตัวเน้นจ้า สำหรับหุ้นนี่เคอี สายเบิ้ลนี่ เบิ้ลนี่คือบ่ค่อยมาหลายวันเนาะจ้ามือแต่ว่ามื้อนี้มาเบิ้ล มื้อนี้ลาวพัฒนาของเฮาสิมาตัวใดอันนี้ ต้องรอลุ้นไปด้วยกันเนาะจ้าขออย่าให้มาเบิ้ลอย่าให้มาหามละกันเนาะจ้าถ้าเกิดว่าแนวทางค่อนข้างไปทางเลขเบิ้ลเลขหามกับค่อนข้างจับทางยาก สำหรับสุดกันเน้นอยู่ที่92 3ตัวเน้นอยู่ที่905 6568 61 6169 05 04สำหรับลาวพัฒนามื้อนี้ประมาณนี้เลยเนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีมีชัยกันทุกคนทุกท่านจ้ามักปล่อยตามบ่มักปล่อยผ่านจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า